จาก EF ใส่เหล็กจนไปถึงถอดเลยครับ
อินอินนะคะ อายุ 16 ปีค่ะ
คุณพ่อน้องอินอินครับแรกๆน้องเรื่องกรามค่อนข้างจะยื่นออกมาจากด้านล่างเริ่มเห็นชัดเวลายิ้มคุณหมอก็เริ่มทักเราก็เริ่มเป็นกังวลคุณแม่เขาก็ search หาแต่มาจบที่คุณหมอนีนี่ก็เพราะว่าวางตารางให้ชัดเจนมากทำให้จากการกังวลกลายเป็นเบาใจลงเลยตัดสินใจมารักษากับคุณหมอครับได้ทราบว่าการจัดฟันแบบใช้ EF เนี่ยเป็นการจัดฟันสำหรับเด็กโดยเฉพาะ
เริ่มใส่ EF มานะคะ ตั้งแต่ตอนป.6 ค่ะ อายุประมาณ 10 ขวบ ใส่ EF เฉพาะแค่ตอนนอนค่ะ
เห็นชัดเจนเพิ่มขึ้นก็คือกรามจากที่เขายื่นออกมาค่อนข้างจะกระชับเข้าไปแตกต่างจากตอนเริ่มต้นมากครับเราได้คุยกับทางคุณหมอนี้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าจากที่น้องใช้ EF แล้วฟันเข้าไปแล้วเราก็ต้องใส่เหล็กเนี่ยจะต้องใส่เพจไหมใส่อะไรไหมอะไรเงี้ยอยู่ที่ดุลพินิจของคุณหมอเริ่มจาก EF ใส่เหล็กจนไปถึงถอดเลยครับ
จัดฟันมาได้ 3 เดือนนะคะ ฟันนะคะเข้าที่ขึ้นเห็นได้จากคนทักนะคะ เพื่อนก็บอกแบบหน้าเข้ารูปไวมากเลยทำให้มั่นใจขึ้น
รู้สึกว่าน้องยิ้มเก่งขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นมาก
เพื่อนๆที่มีปัญหาฟันนะคะ สามารถมาปรึกษาที่ Smile Together ได้นะคะ คุณหมอนะคะ ใจดีค่ะ พี่ๆ ทุกคนก็ดูแลเอาใจใส่หนูดีมากเลยค่ะ ทุกๆคนเลยค่ะ